Recap ประเทศที่เก่าแก่ที่สุดจะมีประเทศอะไรบ้างนะ เบนินครับ เนเธอร์แลนด์ก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าปี สเปนประมาณ ห้าร้อย ปีครับ คาซัคสถานประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีครับ ลาวครับ หกร้อยหกสิบแปด ปี ตุรกี เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ปี โมนาโก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า สวิตเซอร์แลนด์ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ประเทศไทย เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ปีแล้ว แต่เขาบอกว่าเคยเป็นอาณาจักรเขมรมาก่อน เอ๊ะ นี่ยังไง มอนเตเนโกรครับ เก้าร้อยแปดสิบ ปีแล้ว จอร์เจีย หนึ่งพัน ปีได้ สวีเดนก็ประมาณ หนึ่งพัน ปีได้ โปแลนด์ก็ประมาณ หนึ่งพัน ปีครับ อังกฤษก็ประมาณ หนึ่งพัน ปีครับ ส่วนมากประเทศแถบยุโรปนี่คือมีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นพันปีเลยนะเนี่ย พม่าครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ปีแล้ว มีเซอร์เบีย มีเดนมาร์ก บัลแกเรียขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อย แล้ว บังกลาเทศ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ฝรั่งเศส หนึ่งพันห้าร้อย ปีเลยเหรอเนี่ย ขึ้นมาเป็น สองพัน กว่าปีแล้วครับ อัลจีเรีย พอๆกับมองโกเลียเลย ศรีลังกา สองพันสามร้อย กว่าปีอีกแล้ว ญี่ปุ่นครับ สองพันหกร้อย ปีได้ กรีซ สองพันเจ็ดร้อย กว่าปี ประเทศจีน สี่พัน ปีเลย อินเดียครับ สี่พันห้าร้อย ปี อียิปต์ครับ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี